ตั้งไลน์
วันนี้เราจะมา ลงโปรแกรม Smart Bit Payroll นะคะ ในหัวข้อที่ 1.1 ข้อกำหนดของระบบเงินเดือนค่ะ เข้าไปที่ข้อกำหนดระบบนะคะ เลือกแก้ไขข้อกำหนดระบบเงินเดือนนะคะ จะขึ้นมาเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ กดโอเคเลยค่ะ เราจะกรอกข้อมูลตามนี้นะคะ ชื่อผู้จ่ายเงินเดือน จะเป็นชื่อนางสาวฮามจริงดีพร้อม ตำแหน่งผู้จ่ายเงินนะคะ จะเป็นบัญชีการเงิน รหัสบริษัทของธนาคารนะคะ จะเป็น 0410000339 นะคะ รหัสสาขาธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินนะคะ จะเป็นธนาคารธนชาตนะคะ เลขบัญชีนะคะ ธนาคารของบริษัทที่ใช้จ่ายเงินเดือนนะคะ จะเป็น 250 2 1 0 0 0 0 แล้วก็ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเลขทะเบียนประกันสังคมนะคะ เราจะใส่เป็น 10 10 นะคะ 0055088 1 นะคะ สำหรับ ลำดับสาขาจะใส่เป็นเลข 0 นะคะ ผู้ลงนาม ลำดับสาขาสปส.นะคะ จะเป็น 09 ชื่อผู้ลงนามนะคะ จะเป็น ชื่อสปส.จะเป็นพื้นที่ 9 นะคะ ชื่อผู้ลงนามจะเป็นนางสาวฮัมจริงดีพร้อมนะคะ ตำแหน่งจะเป็นบัญชีการเงินเหมือนเดิมนะคะ เลขที่ผู้เสียภาษีนะคะ หน้า2หน้า ในที่นี้นะคะ หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5เราจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เราจะเปลี่ยนแปลงเฉพาะหน้า1นะคะ ในที่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ